คนไทยสุดช็อก เขมรเตรียมยื่นสงกรานต์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของกัมพูชากับองค์การยูเนสโก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ในที่สุดนะครับ ก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับเรื่องสงกรานต์ ประเด็นก็คือว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาเนี่ย เตรียมตัวเสนอชื่อสงกรานต์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของกัมพูชากับองค์การยูเนสโกนะครับ ทำให้พี่น้องคนไทยจำนวนมากก็ไม่พอใจนะครับ แล้วถือว่าเป็นข่าวที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ประเด็นคือนะครับ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขมรเนี่ยนะครับ ไม่ใช้ชื่อเดิมเป็นภาษาตัวเองนะครับ ที่เรียกกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับ เขมรเนี่ยคือมีภาษาเป็นของตัวเองนะครับ ชื่อสงกรานต์ของเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าโจลชนำทเมยนะครับ โจลชนำทเมย อันนี้คือเป็นคำเรียกในโบราณของเขมรมาไม่รู้กี่สิบปี เป็นร้อยๆ ปีนะครับ ทีนี้คือการที่ใช้ชื่อนี้นะครับ พยายามที่จะขึ้นทะเบียนเมื่อก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้รับความสนใจนะครับ กับต่างประเทศนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ คือนักท่องเที่ยวเนี่ยคุ้นเคยชินได้ยินกับคำว่าสงกรานต์นะครับ เขมรก็เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ จากโจลชนำทเมยเนี่ยคือเปลี่ยนมาเป็นสงกรานต์นะครับ นี่คือในที่สุดก็ยื่นในชื่อคำว่าสงกรานต์ นี่คือทำให้คนไทยเนี่ยคือไม่พอใจ เพราะว่าไทยนี่ขึ้นทะเบียนไปแล้วนะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนไปแล้วกับองค์การยูเนสโกนะครับ ปี 2566 นะครับ ในปีที่ผ่านมาเดือนธันวานี่แหละนะครับ ผมจำได้ จากนั้นมานะครับก็มีนักวิชาการหรือว่าคนไทยเนาะ มีการไปโพสต์ลงนะครับ ผมขออนุญาตอ่านบางตอนให้ฟังนะครับ หลังจากที่เขมรเนี่ยเตรียมยื่นก็จะมีคนไทยนะครับ หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ โห เยอะมากมายนะครับ อันนี้มีคนน่าจะเป็นนักวิชาการนี่แหละครับ อะไรนะ พระ อะไรนะครับ มันคือความอ่อนแอทางวัฒนธรรม เขมรยอมทิ้งคำว่าโจลชนำทเมย แล้วเคลมเอาคำว่าสงกรานต์ไปเป็นของตัวเอง สงกรานต์ของไทยได้รับการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกได้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ เมื่อเดือนธันวา 2566 พอข้ามมาปี 2567 ฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้นำชื่อสงกรานต์ยื่นทะเบียนกับองค์การยูเนสโกบ้าง ฮุนมาเนตมีชื่อเดิม มีชื่อบรรดาศักดิ์ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเลิศหรูว่าพลเอกสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนต ชื่อฮุนมาเนตเป็นลูกชายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนอดีตนะครับ โอ้โห นะฮะ ผมอ่านนะ ผมอ่านไม่หมดเลย ผมเห็นแล้วก็ตัดเป็นบางช่วงบางตอนนะครับทุกคน เรื่องสงกรานต์เนี่ยคือคนไทยเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เนาะ เขาก็บอกว่า คือต้องใช้คำว่ามึงเนาะ มึงจะขึ้นทะเบียนนะครับ ชื่ออะไรของมึงก็ขึ้นไป แต่สงกรานต์เนี่ยไทยเพิ่งขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ มาตั้งชื่อซ้ำกับคนไทยทำไม อะไรอย่างนี้นะครับ การยื่นมรดกโลกต้องมีประวัติความเป็นมา มีบันทึกชัดเจน มีการละเล่นอย่างต่อเนื่อง มีวัฒนธรรมดำรงตั้งแต่โบร่ำโบราณนะ ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะครับ หลายคอมเมนต์มาก สำหรับพี่น้องคนไทย ไม่น่าแหละครับพี่น้อง สังเกตไหม เราสังเกตไหม ปีนี้เขมรจัดสงกรานต์เนี่ยแปลกๆนะ เราสังเกตไหมครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขมรจัดสงกรานต์ไม่ได้ครึกครื้น ไม่ได้มีความน่าสนใจ ไม่ได้จริงจังนะครับ คือจัดเป็นประเพณีตามหมู่บ้านธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เล่นแบบว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนปีนี้นะ ปีนี้เขมรลงทุนเยอะมากๆ เพื่อต้องการภาพไงครับ คุณสังเกตไหมครับ เพื่อต้องการภาพให้องค์การยูเนสโกเนี่ยเอาภาพนี้เห็น เอาไปโชว์องค์การยูเนสโกว่าเขมรเนี่ยคือได้รับความนิยมเล่นสงกรานต์กันมาก เมื่อก่อนเล่นแต่โจลชนำทเมยไงนะครับ รดน้ำปะแป้งนะครับ ตามโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกวันนี้เขมรนี่ต้องลงทุนเยอะ เพื่อให้มันมีแบบว่าน้ำหนักในการที่จะไปยื่นว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นชื่อของประเทศ เขมรเรียกกันมาตั้งนานแล้วนะครับ เราสงสัยไหมว่าเมื่อหลายปีก่อนเนาะ เมื่อหลายปีก่อน เมื่อสัก 4-5 ปีก่อนเนี่ย เขมรก็ยังใช้ ไม่กล้าใช้แบบเต็มปากเต็มคำนะ คำว่าสงกรานต์ มหาสงกรานต์ ปีนี้เขมรแบบโหขึ้นป้ายสติ๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์กรุงพนมเปญนะครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับ มหาสงกรานต์ มหาสงกรานต์นะครับ ถูกเรียกไปแม้กระทั่งในต่างประเทศ เราจะสังเกตไหมครับว่าคนเขมรเนี่ย จัดสงกรานต์ปีนี้ในต่างประเทศ ในต่างประเทศเราจะเจอตามคลิปตามเว็บไซต์ของกัมพูชาเนาะ จะถือธงตลอดนะครับ แม้แต่ในสนามบินเล่นสงกรานต์ก็ถือธง เพื่อต้องการโชว์ให้องค์การยูเนสโกเห็นว่าเขมรนี่เล่นกันมานานแล้ว ไม่ใช่มีตั้งแต่ในประเทศไทย นะครับ บางทีก็เคลมเอาการเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทย คนเล่นกันยังไง ก็เอาไปตัดต่อนะครับ แล้วก็มี ธงชาติเป็นของเขมรบ้างนะครับ ก็ไปโพสต์ตามโซเชียลนะครับ นี่แหละคือปัญหา ทุกคนนี่แหละครับ ผมไม่แปลกหรอกครับว่าทำไมคนไทยนี่ไม่ชอบกัมพูชา ไม่ชอบเขมร เพราะการเคลมของเขมรนี่ เคลมแบบไม่มียางอายนึกไหมครับ อยากขึ้นทะเบียนขึ้นไปนะครับ โจลชนำทะเมยขึ้นไป ไม่มีใครเขาว่านะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ อย่างล่าสุดนะครับคุณเห็นไหมครับ ที่ ยูทูบเบอร์ไทยหรือว่า แบ็คแพคเกอร์เนาะของไทยเนี่ยนะครับ ไปรีวิว ที่กัมพูชานะครับ การเล่นสงกรานต์เมื่อวันที่ 13เขาก็รีวิวตามที่เขาเห็นนะครับ ว่าสงกรานต์ที่เขมรเนี่ยวันที่ 13เนี่ยต่างจากไทย ยังไม่มีคนเลยวันที่ 13เนี่ย เวทียังไม่มีการเล่นไม่มีการเตรียมพร้อมนั่นนี่นะครับ เขาไป รีวิวแค่นี้เนี่ย เจ้าหน้าที่สนามบินเขมรเนี่ย โพสต์ลงเลยนะครับว่า จะดัก จะจัดการกับ แบ็คแพคเกอร์ของคนนี้ของไทย นะครับคุณคิดดูนะครับว่าความเป็นชาตินิยมเขมรเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีที่มันถูกต้องนะครับ คือเคยตัวไง เคยใช้ความเป็นอันธพาล เคยเผาสถานทูตไทยไงนะครับ ในกรุงพนมเปญ ใช้นิสัยและสันดานแบบเนี้ย นะฮะ ก็อย่างที่ FC นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ที่เขมรเตรียมยื่นองค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนมหาสงกรานต์เนี่ยเป็นมรดกของกัมพูชา นะครับชื่อ ซ้ำกับประเทศไทย นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนสวัสดีครับสบายดี ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน